สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นเรื่องเล่าของแม่นะคะ แม่เล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เป็นกติธรรมสอนใจนะคะของทุกๆคนด้วยนะคะ เรียกว่าทำบุญกับแม่นะคะ ทำบุญกับแม่นี้จะหมายถึงว่าอะไรนะคะ อันนี้นะคะเราเอาส้มมาให้กินด้วยนะคะเนี่ย พูดไปด้วยนะคะ จะทานส้มไปด้วยนะคะ เดี๋ยวปอกเปลือกเราไม่ชอบแกะตรงนี้นะคะ เราก็จะกินทั้งเปลือกทั้งใหญ่เลยนะคะ มีเป็น ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ การที่เราทำบุญกับแม่นะคะทำบุญกับแม่ก็หมายถึงว่ามันมีอยู่สองประเด็นนะคะ การที่ไปพาแม่ไปทำบุญ และทำบุญกับแม่ร่วมกันไปนะคะ และ การทำบุญนะคะ เพื่อให้แม่มีความสุข คือเราทำบุญให้กับแม่เหมือนกันนะคะ แม่อยากทำบุญนะคะ เราก็จัดนะคะสำรับกับข้าวนะคะ เพื่อให้แม่ได้ใส่บาตรหรือว่าแม่ไปไม่ไหวนะคะ เราก็ทำกับข้าวนะคะ จัดให้ใส่ถาดให้แม่จบ แล้วเราก็เป็นคนที่ เอาไปทำบุญนะคะ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งนะคะ คือการทำบุญกับแม่นะคะ การทำบุญกับแม่นี้ก็เป็นแม่ก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์สำหรับเรานะคะ ก็มี ละคร นี่ไม่ใช่นิทานนะคะ เป็นเรื่องเล่ามานะคะ แม่บอกว่าสมัยโบราณนะคะ สมัยก่อนนู้นนะคะ ก็มีครอบครัวหนึ่งนะคะ ครอบครัวนี้นะคะ ก็จะมีลูกทั้งหมด5คนนะคะ พ่อกับแม่นะคะ ก็ ลูกคนที่ ชอบในการทำบุญที่สุดนะคะ ก็คือลูกคนเล็กนะคะ ลูกคนเล็กนี่นะคะ จิตใจนะคะ เขาชอบทำบุญนะคะ ไปไหนก็ จะบอกกับแม่ว่าแม่ แม่ทำบุญไหม เดี๋ยวหนูไปวัด แม่จบข้าวหรือว่าสิ่งของที่จะไป ให้คนอื่น ให้ทานคนอื่น ก็ให้แม่จบก่อนนะคะ จบก่อนนะคะ แล้วก็ตัวเองก็ เอาไปทำบุญนะคะ ลูกมีลูก5คนนะคะ ลูกคนเล็กก็ชื่อดอกมะลินะคะ คนโตเป็นผู้ชายนะคะ จะมีผู้ชายล้วน4คนผู้หญิงคนเดียวนะคะ ก็คนโตก็ ไม่ชอบทำบุญ คนกลางก็ไม่ชอบ คนที่3ก็ไม่ชอบ คนที่4ก็ปานกลางนะคะ ก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง แต่คนเล็กเป็นเด็กเป็นผู้หญิงชอบในการทำบุญ ชอบไปวัดไปวาทำบุญกับแม่นะคะ ทำทุกอย่างแม่จะไปไหนก็พาแม่ทำบุญนะคะ อันนี้ก็เป็นครอบครัวที่ มีความรู้สึกนะคะในการที่เกี่ยวกับจิตใจในการทำบุญนะคะสุนทานนะคะแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะชื่อดอกมะลินี่ก็เป็นเด็กดีมากนะคะก็โตพอโตเป็นสาวนะคะ แม่ก็เริ่มที่จะอดแอดอดแอดนะคะ ไปทำอะไรไม่ได้แม่ก็จะ ทำกับข้าวอะไรก็ไม่ไหวแล้วลูกสาวคนเล็กนะคะเป็นมีผู้หญิงคนเดียวทำทุกอย่างตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะทำกับข้าวตั้งแต่เล็กนะคะใส่บาตรทำกับข้าวให้แม่จบนะตอนแม่เริ่มป่วยนะคะลูกคนเล็กก็ใส่บาตรตอนนั้นท้องทุ่งนานะคะก็จะไม่มีนะคะเขาจะมีเรือพระก็จะมาบิณฑบาตในการพายเรือนะคะพายเรือมาบิณฑบาตแล้วเราก็ใส่บาตรไปนะคะอันนี้ก็เป็นทำบุญกับแม่ทำทุกวันทุกวันตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะลูกผู้ชายทั้ง3คนนะคะไม่สนใจพ่อแม่นะคะแล้วก็ไม่คนโตนี่จะไม่ทำบุญเลยไม่คือจิตใจคือว่า ไม่ดูแลพ่อแม่แล้วก็มีจิตใจที่พอมีครอบครัวก็แยกย้ายออกไปนะคะไม่มีใครสนใจแม่นะคะ เหมือนเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงก็มี คนมาขอแต่ผู้หญิงนะคะดอกมะลิก็ไม่ยอมแต่งงานนะคะเพราะว่าเขาแต่งงานไปนะคะสมัยนั้นก็ผู้หญิงจะต้องออกเรือนไปอยู่ กับฝ่ายชายใช่ไหมเขาไม่ยอมแต่งนะคะเขาไม่ยอมแต่งงานเพราะว่าเขาจะต้องดูพ่อแม่นะคะแม่ก็พ่อก็แก่แล้วแต่พ่อยังไม่เท่าไหร่ค่ะไปทำนาลูกชายไม่เคยช่วยแต่มี ลูกผู้หญิงนี่นะคะทำกับข้าวให้แม่ หลังจากทำกับข้าวดูแลแม่ก็ออกไปช่วยพ่อนะคะเหมือนกับเด็กผู้ชายนะเหมือนกับเด็กผู้ชาย ค่ะจนมาวันหนึ่งนะคะก็บอกกับแม่แม่แม่อยากใส่บาตรไหม แม่ก็บอกว่าแม่เขาอยากใส่บาตรแต่แม่ไม่ไหวก็ตัวเองก็พยายามที่จะเอาแม่เนี่ยค่ะ ลงมานะคะ มานั่งตรงสะพานนะคะคืออุ้มนะคะอุ้มแม่นะคะมานะคะมาสมัยก่อนก็ พอเดินจับนู่นจับนี่ได้แต่เราต้องจับนะคะ จับแกก็มานั่งพอแม่ค่ะแม่ได้เห็นพระนะคะมาบิณฑบาต แม่ก็ดีใจมากนะคะ หรือว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของแม่นะก็ดีใจมากลูกก็จับมือแม่นะคะให้แม่ใส่บาตรแม่ก็อมยิ้มแม่ก็แบบว่ามีความสุขนะคะในการที่ตัวเองได้ทำบุญและก็ดอกมะลิก็ได้ทำบุญกับแม่หมายถึงว่าตักข้าวทุกครั้งแม่จะไม่ได้ใส่แค่จบแต่ครั้งนี้แม่ได้ใส่บาตรนะคะความดีของ มะลินี่ก็ ความดีของมะลินี่ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้เขานะคะ ได้รับในสิ่งที่ดีและสิ่งที่ถูกต้องนะคะขึ้นมานะคะเป็นความที่แบบว่า ความดีของเขานะคะชมปลาไปด้วยนะคะจะได้มาผ่อนคลายนะคะฟังกติธรรมสอนใจนะคะการที่แม่เขาก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์ใช่ไหมคะ พระอรหันต์นะคะ พระอรหันต์ที่ คอยดูนะคะเหมือนพระในบ้านนะคะถ้าเราจะไปทำบุญที่อื่นก็แล้วแต่นะคะอยากไปให้คนอื่นเห็นว่าเราทำบุญที่วัดนะคะไม่เท่ากับทำบุญกับแม่นะคะนี่แหละค่ะ เป็นกติธรรมสอนใจนะคะก็อย่างหนึ่งนะคะทุกๆคนนะคะแม่ของเราก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์นะคะ ที่ ดีที่สุดนะคะก่อนที่เราจะไปทำบุญหรือไปวัดหรือไปอะไรก็แล้วแต่นะคะให้เราทำบุญกับแม่ของเราก่อนนะคะทำบุญกับแม่เราจะทำอะไรนะคะก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะเหมือนคุณเห็นปลาไหมคะปลาเขาว่ายไปว่ายมานะคะอย่างสบายเพราะเขามีความสุขนะคะมีความสามัคคีกันนะคะในการไหว้และพูดเขาเหมือนกับสื่อของปลาก็เหมือนกับว่าได้พูดคุยกันนะคะว่าเรามีความสุขนะคะน้ำใสนะคะเห็นตัวปลาก็เป็นแบบนี้นะคะก็เหมือนเราทำบุญกับแม่นะคะก็ขอเป็นกติธรรมสอนใจทุกๆคนด้วยนะคะถ้าแม่ยังอยู่นะคะเราจะทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่นะคะให้นึกถึงนะคะบิดามารดาหรือพ่อแม่ของเรานะคะเป็นสิ่งที่ดีพ่อแม่ของเรานะคะเปรียบเสมือนนะคะพระองค์หนึ่งนะคะประจำบ้านหมายถึงพระอรหันต์ประจำบ้านเรานะคะก็ได้ทำบุญแต่ก่อนตัวเองนะคะแม่เนี่ยไม่ไหวนะคะแม่ตัวเองนะคะเดินไม่ได้แล้วดูจนแม่วาระสุดท้ายจนแม่เสียชีวิตนะคะแม่เสียชีวิตนะคะก็แม่ไปทำบุญไม่ได้ตัวเองเนี่ยแม่ทำบุญไม่ได้นะคะ ก็พยายามมีรถเข็นเข็นแม่นะคะออกไปปากซอยมันก็นานออกไปเพื่อที่จะต้องการให้แม่ใส่บาตรนะคะ วันพระก็ครั้งหนึ่งนะคะให้แม่ได้ใส่บาตรแล้วมีอยู่ว่าทุกๆวันเราใส่บาตรใช่ไหมคะเราก็ทำกับข้าวให้แม่จบแม่ก็จะจบทุกวันนะคะทุกวันเป็นกิจวัตรนะคะแม่ได้จบข้าวนี่คือให้แม่ได้จบนะคะให้แม่ได้แบบว่าแม่อยากทำบุญนะคะนี่ตัวเองก็ทำบุญกับแม่นะคะ เพื่อให้แม่ได้จบนะคะจบเสร็จเราก็ออกนะคะเอาไปนะคะใส่บาตรนะคะ นี่เราก็ทำบุญกับแม่มาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะก็เปรียบเทียบนะคะเป็น ละครหรือนิทานนะคะเป็นกติธรรมสอนใจทุกๆคนนะคะแม่ยังอยู่นะคะแม่เดินไม่ไหวก็จริงนะคะพยายามทำข้าวนะคะให้แม่จบแล้วเราไปใส่บาตรนะคะนี่ก็เป็นความสุขแม่เขาจะยกไม่ไหวเขาจะสาธุสาธุนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก็เป็นกติธรรมสอนใจละครสั้นๆนะคะมาให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆและท่านผู้ชมได้ฟังว่ากติธรรมสอนใจนะคะให้กับลูกทุกคนนะคะ ที่มีพ่อแม่ยังอยู่นะคะขอให้ทำบุญกับแม่นะคะทำบุญกับแม่หรือทำบุญกับพ่อแม่นะคะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตคนเรานะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะเหมือนปลาที่ว่ายไปว่ายมานะคะเขาก็มีความสุขนะคะเราดูแลเขาเรารักเขาให้อาหารเขานะคะเป็นปลาซิวตัวเล็กๆเราก็รักนะคะรักเขาดูแล้วมันก็ผ่อนคลายจริงๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ